การเลี้ยงโคขุน การเลี้ยงโคขุนหมายถึงการเลี้ยงโคที่ยังอายุน้อยให้เติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆ โดยการให้อาหารแก่โคที่มีคุณค่าทางอาหารสูง ทั้งอาหารหยาบและอาหารข้นอย่างเต็มที่ ในสภาพการเลี้ยงแบบขังคอกอย่างเดียว หรือร่วมกับการปล่อยแปลงหญ้า ผู้เลี้ยงโคขุนแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ 1. ผู้เลี้ยงเพื่อผลิตลูกโคขุน หรือเรียกว่าฟาร์มพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ โดยจะเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อผลิตลูกโค เมื่อลูกโคหย่านมประมาณ 7-8 เดือนก็จะขายให้แก่เกษตรกรรายอื่นเพื่อนำไปขุนหรือเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไป การเลี้ยงลักษณะนี้มักมีแม่พันธุ์หลายตัวและต้องใช้พื้นที่มากพอ 2. ผู้เลี้ยงโคขุน เป็นการเลี้ยงโคขุนที่ได้จากการซื้อลูกโคหรือซื้อโคที่มีอายุน้อยจากแหล่งต่างๆ เพื่อนำมาเลี้ยงดูให้เติบโตอย่างรวดเร็ว มักเป็นการเลี้ยงแบบคอกหรือปล่อยแปลงหญ้า ซึ่งอาจใช้พื้นที่มากตามจำนวนที่เลี้ยงโค 3. ผู้เลี้ยงวัวมัน เป็นการเลี้ยงโคขุนที่ใช้โคที่มีอายุมากหรือร่างกายซูบผอม ที่หาซื้อจากแหล่งต่างๆ เพื่อนำมาเลี้ยงขุนให้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นก่อนส่งจำหน่าย การเลี้ยงลักษณะนี้จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักโคที่เกิดจากการฟื้นฟูโคให้กลับมาอ้วนหรือเป็นการเพิ่มไขมันเป็นหลัก เนื่องจากโคที่มีร่างกายซูบผอมหรือมีอายุมากแล้ว ประเภทธุรกิจโคขุน 1. แบ่งตามขนาดของกิจการ รายย่อย มักเลี้ยงโคขุนเพียง 2-10 ตัว โดยการให้อาหารในท้องถิ่นหรืออาหารข้นที่เตรียมเอง รวมถึงซื้อจากท้องตลาด มักใช้แรงงานในครอบครัวเป็นหลัก มีพื้นที่น้อย ขนาดกลาง เลี้ยงโคขุน 30-50 ตัว ต้องใช้พื้นที่มากทั้งคอกโคและแปลงหญ้า มีการใช้อาหารข้นที่ผสมเองและต้องจ้างแรงงาน ขนาดใหญ่ มักเลี้ยงโคขุนมากกว่า 50 ตัวขึ้นไป เป็นการเลี้ยงที่ต้องใช้พื้นที่มากทั้งคอกและแปลงหญ้า มีการให้อาหารข้นที่ผสมเองเพื่อลดต้นทุน และใช้แรงงานคน รวมถึงการใช้เครื่องทุ่นแรงในการจัดการอาหาร 2. แบ่งตามตลาด ตลาดขั้นสูงต้องการเนื้อที่มีคุณภาพ คือเป็นเนื้อโคที่มีอายุน้อย ขุนแล้วอายุไม่เกิน 3 ปี ได้รับการเลี้ยงดูและให้อาหารข้นในปริมาณมาก ไม่น้อยกว่า 5 เดือน โคที่นำมาเลี้ยงมักเป็นพันธุ์ที่มีการเจริญเติบโตดี เมื่อขุนเสร็จจะได้ราคาสูง ตลาดชุมชน ตลาดประเภทนี้ต้องการโคที่อ้วนมีไขมันพอสมควร ไม่จำกัดอายุ ส่วนใหญ่จะใช้โคที่ปลดจากงาน มีการเจริญเต็มที่แล้วแต่ยังผอมอยู่ แล้วนำมาขุน 3-4 เดือนด้วยอาหารข้นให้อ้วน ซึ่งน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจะเป็นไขมันเป็นส่วนมาก เรียกโคประเภทนี้ว่าวัวมัน เนื้อมีราคาต่ำกว่าประเภทแรก แต่การเลี้ยงดูง่ายกว่า ข้อพิจารณาการเลี้ยงโคขุน พันธุ์โคขุน แหล่งของโคที่นำมาขุน อาจได้จากลูกโคในคอกผู้เลี้ยงเอง หรือซื้อลูกโคจากแหล่งขายโคต่างๆ เช่นตลาดนัดโคกระบือ 1. โคพันธุ์พื้นเมือง เป็นโคที่เนื้อมีไขมันน้อย ไม่เป็นที่นิยมเลี้ยง เนื่องจากมีอัตราเติบโตต่ำ น้ำหนักโคเมื่อขุนเสร็จประมาณ 380 กิโลกรัม ได้เปอร์เซ็นต์ซากประมาณ 51% เริ่มขุนที่น้ำหนัก 150 กิโลกรัม จะใช้เวลาขุน 1 ปี เริ่มขุนที่น้ำหนัก 200 กิโลกรัม จะใช้เวลาขุน 7-8 เดือน เริ่มขุนที่น้ำหนัก 250 กิโลกรัม ใช้เวลา 5-6 เดือน 2. โคลูกผสมบราห์มันพื้นเมือง มีเลือดบราห์มันประมาณ 50-85% มีไขมันแทรกปานกลาง น้ำหนักเมื่อขุนเสร็จประมาณ 450 กิโลกรัม มีเปอร์เซ็นต์ซากประมาณ 56% เริ่มขุนที่น้ำหนัก 150 กิโลกรัม จะใช้เวลาขุน 10-12 เดือน เริ่มขุนที่น้ำหนัก 200 กิโลกรัม จะใช้เวลาขุน 8-9 เดือน เริ่มขุนที่น้ำหนัก 250 กิโลกรัม จะใช้เวลาขุน 5-6 เดือน 3. โคลูกผสม ลักษณะที่ดีของโคพันธุ์ผสมนี้ คือเลี้ยงง่าย เติบโตเร็ว มีคุณภาพซากดี มีเนื้อมาก ไขมันน้อย นิยมเลี้ยงมาก คือพันธุ์ผสมของชาโลเล่ รองลงมาคือพันธุ์ผสมของลิมูซิน เนื่องจากพันธุ์ผสมของชาโลเล่มีขนาดใหญ่กว่าและเติบโตดีกว่า เริ่มขุนที่น้ำหนัก 150 กิโลกรัม จะใช้เวลาขุน 10-12 เดือน เริ่มขุนที่น้ำหนัก 250 กิโลกรัม จะใช้เวลาขุน 6 เดือน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ